ก็อยากบอกขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามมาติดตามตังๆเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็ไม่เคยพลาดสักคลิปเลยก็คือตังๆอ่ะตอนแรกไม่คิดว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่คิดว่าแบบ มันจะได้หนึ่งหมื่นซับเร็วขนาดนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้อยู่กับตังๆไปตลอดนะคะ ตังสัญญาว่าตังจะทำคลิปออกมาให้ดีเพื่อที่ให้ทุกคนดูตลอดค่ะ
มาคัดพอจบ
เดี๋ยว จบแล้วเหรอ
จบพอ
ปะคะ
อะไรมีอะไร
ตังกำลังอยู่ในหมวดควบคุมสงบสติอารมณ์อยู่นะคะ
อ๋อหมายความว่าอยากเล่นน้ำ
ให้ตังเข้ามายืนในนี้ทำไมคะ
ตอบคำถามไงมันจะดูมีสมาธิ
แล้วมันจำเป็นต้องเข้ามายืนในนี้ไหมคะ
อ๋อเพื่อแฟนคลับนะเอ้า
คำว่าเพื่อคำก็เพื่อแฟนคลับ เพื่ออะไรแค่นี้ ยืนเข้ามาคำเดียวเดินออกไป
นี่แหละ พอแค่นี้พอแค่นี้แฟนคลับต้องการแค่นี้แหละอ่ะจบคลิปเลยถ้างั้น ออกมาเองนะ
เออ อะไรอะไรก็จะเอาหาคำก็เพื่อแฟนคลับสองคำก็เพื่อแฟนคลับถามตังไหมว่าตังอายเขาไหมให้ตังเข้าไปยืนในนั้นเนี่ยฮะ แล้วยืนแป๊บเดียวด้วยนะแล้วดู เดินถอดรองเท้ากลับบ้านถามจริงถอดรองเท้ากลับบ้าน เพื่อแฟนคลับค่ะทุกคน บายบายนะคะ เอ้ยเพื่อแฟนคลับรู้จักตังตังปังปังเปล่า รู้จักตังตังปังปังเปล่า นี่นี่ทางใครก็ รู้จักป่ะอ่ะไปเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักไปถามตัวนู้นหน่อย มา ลักกี้ รู้จักตังตังปังปังเปล่า น้องว้าย น้องบอกแล้วกระดิกหางก็รู้จักโอเค subscribe ด้วยนะอย่าลืมนะ แค่นี้ค่ะจบแล้วค่ะปิดคลิป